อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือต้องเน้นเรื่อง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะว่า พูดผิดหลายครั้งมากเลย เพราะว่ามันมันเพิ่งเปลี่ยนศักราชนะ ผมก็ยังแบบยึด ก็ยังติดไอ้อะไร หกสาม อยู่นั่นแหละ ครับ ก็ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบ ที่มันอ๋อ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ หรือ สี่โมงห้าสิบ นะครับ วันนี้ ตอนเช้าก็ลงคลิปที่เดินถ่ายไปแล้วเนาะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเนี่ยไซส์แปดนิ้วที่ขายสิบต้นพันมาเป็นตัวอย่างสักชุดหนึ่งแต่ใครจะเอาชุดนี้ก็ได้นะหรือก็มีอีกมีอีกเยอะเลย นะครับมีอีกเยอะเลย ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเป็นตัวอย่างแล้วก็มีไซส์สามต้นห้าร้อย ก็สวยๆอ้วนๆเต็มๆแหละสวยๆอ้วนๆเต็มๆแหละมามานำเสนอถ้าลูกค้ามีกี่ชุดเนี่ย สี่ห้าชุดมั้ง แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็มีของของชุดเมื่อวานที่ยังอยู่อ๋อชุดเมื่อวานที่ยังอยู่นะครับ เอ่อชุดสี่ต้นห้าร้อยมีอีกชุดเดียวนะชุดที่ห้านะครับชุดที่ห้ามีชุดเดียวก็เมื่อวานเข้าไปดูเลยตอน ตอนเวลาเที่ยงที่ลงตอนเที่ยงนะครับแล้วก็สามต้นห้าร้อยของเมื่อวานนะก็มีชุดหนึ่งชุดสอง ชุดสี่ชุดห้านะครับมีอีกสี่ชุด ก็ใครซื้อทั้งสี่ชุดเนี้ย ผมก็จะแถมให้อีกสามต้นนะหนึ่งสองสี่ห้านะครับใครรับทั้งสี่ชุดเนี้ยผมแถมให้อีกสามต้นเลย ก็เป็นแถมแบบไม้สองเสียบโขดอ้วนใหญ่อย่างเงี้ยสองสามเสียบเหมือนกัน ไปเลยแถมให้อีกสามต้น นะครับใครรับสองชุดก็แถมต้นหนึ่งนะครับก็เอาตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับก็แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวจะมานำเสนอไม้ไซส์แปดนิ้วที่ขายสิบต้นพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งก็จะเป็นแบบ ดอกบานบ้างไม่บานบ้างเงี้ยนะติดดอกแต่ติดดอกแล้วทุกต้นแหละครับแต่ติดดอกแล้วทุกต้น อันนี้ผมจะเอามานำเสนอคือให้มันคะคะกันไม่ใช่ว่าไปแบบแดงอย่างเดียวห้าต้นแล้วก็มีขาวสองต้นมีอะไรไม่ใช่ผมจะคะกันให้ไปแบบคละสีให้มากที่สุดนะนะ อ่าเนี่ยเนี่ยอย่างอันนี้เป็นแดงตัวแดงพญาเพิ่มอ่า ไม่ใช่เว้ยอ๋อใช่อันนี้เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยก็จะไปนี่ไซส์ขนาดนี้นะ นี่ ไม่ใช่เล็กนะห้าต้นอ่าสิบต้นพันนี่ไม่ใช่เล็กนะไม่ใช่แบบก้องแก้งก้องแก้งนะไม่ใช่นะถ้ามันจะมีเล็กกว่านี้อีกไซส์หนึ่งอ่ะ ก็จะเป็นตรงนั้นจะรู้สึกจะเป็นสิบสิบสองต้นพันใช่ไหมที่เคยส่งไปอ่ะนะครับ แต่นี้ไม่ใช่ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่แบบประมาณนั้นแล้วอันนี้เป็นแบบโอ้โหนี่ดู ครับก็ก็เป็นที่ขายสี่ต้นห้าร้อยอ่ะที่ขายสี่ต้นห้าร้อยอ่ะ ก็เนี่ยครับมันประมาณนี้ก็จะขายเนี่ยขายเหมาก็เป็นสิบต้นพันไปเลย นะครับเนี่ยเนี่ยก็ยังนี่สีขาวนี่ เนี่ยดอกก็ยังประมาณเนี้ยนะครับดอกประมาณนี้นะครับเนี่ยต้นที่สองเนี่ยนี่คือตัวอย่างนะแต่ใครจะเอาชุดนี้ก็ได้เนี่ยต้นที่สามก็ขวดใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยเสียบอย่างเงี้ยติดอย่างเงี้ยติ มีพุ่มแล้วอย่างเงี้ยก็จะเป็นดอกอย่างนี้ไปนะครับแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันก็ดีนะก็คือยังไงมันก็ต้องไปบานที่ลูกค้าถึงจะบานที่ผมเนี่ย พอไปถึงถ้าลูกค้าดอกที่บานก็ร่วงไปอยู่ดีลูกค้าก็ต้องเด็ดทิ้งอยู่ดีนี่ นี่ ขวดใหญ่ไหมอ่ะเนี่ย แสงจันทร์เนี่ย แสงจันทร์ต้นที่สาม นะครับก็มีตัวอย่างอันนี้คือตัวอย่างนะครับชุดสิบต้นพันแต่ว่าใครจะเอาชุดนี้ก็ได้นะเนี่ยชุดสิบต้นพันเนี่ย ปึ๊บอ่ะวางดีๆหน่อยพื้นมันก็เอียงไปก็เอียงมานี่ นี่เป็นลูกไม้นี่ เป็นลูกไม้ตัวบานเย็นเนี่ย ชมพูบานเย็น โคตร ไม่ได้ขี้เลเลยนะครับโคตรใหญ่โคตรใหญ่คุ้มอ่ะ นี่ม่วงดำเนี่ย ม่วงดำเนี่ยก็เพิ่งติดดอกเนี่ย นี่เดี๋ยวจะบอกว่ามันขี้เลไหมนี่ เปิดให้เห็นเห็นเลยนี่ ไม้มันยังไม่ได้เปิดโขดไม้มันยังไม่ได้ทำอะไรนี่ ดอกมันเพิ่งมานะไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยนี่ดู นี่คือของจริงนะครับไม่มีแบบไม่มีเมคไม่มีอะไรแล้วก็ แล้วก็แบบเห็นเห็นก็เลยเนี่ยถ้าถ่ายรูปเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะไม่รู้เลยว่าแบบ เออด้านหลังเป็นยังไงด้านบนเป็นยังไงแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคือเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรเราจะเห็นหมด ก็จริงใจต่อกันนะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้หรอกเนี่ยก็จะเห็นหมดเลยว่ามันมีอะไร นะครับมีตำหนิ มีอะไรตรงไหนเนี่ยถ้าลูกค้าไปลงใหม่ก็ไปตัดกระทะไอ้ตัดรากเล็กๆออก เนี่ยครับม่วงดำ นะครับก็อยู่ในชุดสิบต้นพันด้วยแต่ว่ารู้สึกจะม่วงดำนี่คงจะ คงจะหมดแล้วนะเพราะเมื่อวานคุณพี่รัตนาพรเขา รวบม่วงดำไปหมดเลยอันนี้อันนี้มันหลงอยู่ข้างหลังสุดนู้น หลงอยู่ต้นหนึ่งก็เลยเนี่ยลงไปเลย ครับนี่ นี่ นี่ก็เหมือนกันนี่ เนี่ยดอกก็จะไปตุมๆอย่างนี้ กิ่งก้านทรงก็อย่างนี้นี่ ไม่ใช่ขวดเล็กนะอุ้ยโทรศัพท์ตก อีกแล้วครับท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กี้ได้ยินเสียงไลน์ โอ้ โอ้ลูกค้าบอกถึงแล้วคุณสลาวุธนะครับแล้วก็พี่วิโรจน์สั่งซื้อปุ๋ย ที่ผมผสมเองนะครับสี่ถุงเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปจัดการให้นะขอลงคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับไปวางตรงไหนวางแล้วก็หล่นอ่ะผมวางตรงนี้แล้วกันวันนั้นลืมวางไว้อย่างเงี้ยสามทุ่ม ถึงจะรู้โทรศัพท์ไม่อยู่ <laughs> ทำต้นไม้อยู่ข้างหลังบ้านเพลิน ดีไม่แบบ <laughs> ไม่แบบอะไรอะไรมาทับไปนี่นะครับนี่ อ่ะนี่พญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยดูโขด โขดใหญ่ๆเต็มๆเนี่ยครับพญาเพิ่มทรัพย์ ใช่ แล้วก็
ไปกดออกสักหน่อย ร้านน้ำจิ้มเลยล่ะ ไปกดออก
อ๋ออันนี้เป็นชมพูผีเสื้อตัวใหม่ นะครับชมพูผีเสื้อตัวใหม่นี่ นี่โขดสวยๆนี่เห็นไหม โขดสวย โขดใหญ่นี่เห็นไหม นะครับอ่ะ นี่ก็เป็น อ๋ออันนี้เป็นเหลือง เหลืองเพิ่มทรัพย์เวอร์ชั่นสามนะครับนี่ก็เป็นไม้ดอกใหม่ทั้งนั้นน่ะก็มีดอก ดอกดอกลูกไม้แล้วก็มีไอ้พญาเพิ่มทรัพย์เนี่ยมา เข้ามาก็คือเป็นไม้ ไม้กลางๆกลางเก่ากลางใหม่เนี่ยครับก็ สิบต้นพันก็จะประมาณนี้นะไม่ใช่ว่าขดกระจิกกระจอกกระจอกกระแจ๊กไม่ใช่ก็ที่ไอ้ขายสี่ต้นพันไอ้สี่ต้นห้าร้อยแหละ นะครับก็เป็นแบบถ้าใครซื้อซื้อเหมาอ่ะซื้อเหมาสิบต้นพันก็ ก็เป็นประมาณนี้ไปก็จะมีดอกบานบ้างไม่บานบ้างติดดอกเพิ่งติดดอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโขดนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับอ่ะเอาสามต้นห้าร้อยมาก็คัดขึ้นมาอีก นี่ เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับดูโขด เสียบสองนะครับเสียบสอง ชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่งต้นที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ กิ่งก้านทรงนี่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้ความใหญ่โตนี่ไปเลี้ยงอีกหน่อยเดียวนี่สับกระถางขึ้นสิบนิ้วสิบสองนิ้วได้เลยนะครับ ครับมันใหญ่แล้ว นะครับเนี่ยมันเต็มมันล้นละนี่ต้นที่หนึ่งนะครับอ่ะดูอ่ะเดี๋ยวลืมให้ดูนี่ด้านบนนะครับสวยๆ ที่หนึ่งอึ๊บ ให้ ที่ ที่ก็น้อยจังสถานที่ไม่ค่อยอำนวยอ่ะ ต้นที่สองนี่เป็นระฆังทอง โขดอ้วนใหญ่สวยนี่เป็นระฆังทองนะครับ โขดใช้ได้โอ้โห นี่พูดเรื่องโขดก็หายห่วงอันนี้ก็จะเป็นรอยหน่อยนึงนะ ตรงไหนว่าตะกี้ผมเห็นนี่เป็นรอยเป็นรูเป็นรูเข้าไปนิดนึง เนี่ยครับ เนี่ย นี่เป็นรู โอ้แต่ขวดใหญ่มากอันนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วเนี่ย เนี่ยคือหายดีเรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างรากใหม่ขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่ปัญหาแล้ว เนี่ยโอ้โหแต่ขวดใหญ่ มันเป็นมันเป็นเป็นรอยทะลุไปข้างหลังถ้ารอยทะลุไปข้างหลังเนี่ยมันดีอย่างคือน้ำมามันก็ไหลออกไปหมดมันก็ไม่มีอะไรมีปัญหาแล้ว เสียบสวยต้นมันใหญ่ก็เลยมานำเสนอดูท่านใดชอบก็รับไปนี่ ต้นที่สองนะครับชุดที่หนึ่งต้นที่สองเป็นระฆังทอง อันนี้เป็นทรัพย์เศรษฐี ทรัพย์เศรษฐี แล้วก็มีระฆังทองในต้นเดียวกันนะครับเสียบห้าด้วย โขดใหญ่อ้วน นี่สวยมาก โขดใหญ่อ้วนสวยลีลาทรงต้นดี เสียบห้าด้วยนะครับ อืม อ่า สามต้นห้าร้อยชุดที่หนึ่งผ่านไป นะครับอ่ะมา ชุดที่สองอันไหนวะอ่ะอันนี้ชุดที่สองสามต้นห้าร้อยอันนี้เอียง <laughs> ยังไม่ได้จัดอ่ะอ่ะเดี๋ยวจับหน่อยอ่ะจับให้มันเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยอ่ะ อ่ะ นี่ ชุดที่สองต้นที่หนึ่งสามต้นห้าร้อยเป็นไม้ทรงลีลานะครับเป็นไม้ทรงลีลายืนสองขาเท่ๆที่สอง เป็นดอกตัวนี้ นี่ชมพูหวานแหวว กิ่งก้านยาวนี่ ปุ๋ยทวินเฟอร์ตี้เป็นไงนี่แต่ก็จะมีทิ้งใบบ้างนิดหน่อยถ้าไม้มันสมบูรณ์ก็จะไม่เท่าไหร่ถ้าไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะทิ้งใบเยอะแต่ก็ออกดอก นี่ชุดที่สอง ดูความใหญ่โตนี่เปลี่ยนกระถางสิบนิ้วได้เลยนะครับ up size และอัพเกรด up ขึ้นไปเลยเปลี่ยนกระถางสิบนิ้วได้เลยนี่ ดู ดอกมาพราวๆนี่ดอกแรกนะครับกิ่งชุดๆหน่อยนี่ครับ ชุดที่สองต้นที่หนึ่งผ่านป้ายเดี๋ยว เดี๋ยวเลื่อนให้มันเรียบร้อยหน่อย อืม สองต้นที่หนึ่งผ่านป้าย อ่า ชุดที่สองต้นที่สองเป็นระฆังทองโอ้ อันนี้เป็น อ๋ออันนี้เป็นรอยหน่อยนึง บางทีผมตอนคัดผมไม่ได้ดูละเอียดนะผมจะมาดูรายละเอียดเนี่ยตอนที่เห็นพร้อมลูกค้าเนี่ยเห็นกันพร้อมกันเนี่ย ถึงจะเห็น อันนี้เป็นไม่มีอะไรครับหายดีแล้วเรียบร้อยเป็นรอย รากมันถูกตัด นะครับ ก็เป็นระฆังทองนะครับต้นที่สอง ต้นที่สองในชุดที่สองนะครับ ก็รากเล็กๆนี้ไปถึงลูกค้าก็ตัดออกหน่อย ไปใส่กระถางสิบนิ้วเลยนะไม่ลงแปดนิ้วแล้วลงแปดนิ้วไม่ได้แล้วมันเต็ม มันเต็มไม้มันเต็มกระถางหมดแล้วครับเนี่ย อึ๊บอ่านี่ ต้นที่สองในชุดที่สองนะครับไป เลื่อนเลื่อนไปหน่อย ไม้จะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าไม้มันแบบ ดอกมาก็บานนิดเดียวก็ขายแล้วเนี่ยเสียบห้าด้วย ครับอันนี้เป็นเหลืองราชันนะครับ โอ้โหโคตรอันนี้อยากจะรู้ไงอยากจะรู้เพราะดูตรงนี้มันดูแบบไม่เท่าไหร่อะ รากทะลุตูดครับ รากเส้นใหญ่ๆอย่างนั้นเลยครับ อึ๊บอ่าเต็มไม้มันขดกันอยู่เป็นเหลืองราชันนะครับ ก็ไปใส่กระถางสิบนิ้วขึ้นสิบนิ้วเลย ใครแบบขี้เกียจซื้อกระถางบ่อยๆก็ขึ้นสิบสองนิ้วไปเลย นะครับแล้วก็เลี้ยงต่อไปยาวๆ ถ้าใครบอกว่าโอ้ยผมมีกระถางเก่าอยู่เป็นกระถางสิบสี่ สิบห้านิ้วได้ไหมได้เลยครับนั่นแหละใส่ไปเลย ก็ใส่เครื่องปลูกนี่ครับก็พูดกันรอบที่ถามรอบที่ร้อยก็คุยกันรอบที่ร้อยอะครับ ก็ตอบกันไปเรื่อยๆครับนี่ กับมะพร้าวสับเล็กนะครับขุยมะพร้าวแล้วก็มีปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยสามเดือนแค่นี้ บางทีก็ไม่ใส่ถ้าเป็นไม้แบบ ไม้ต้นใหญ่ไซส์สิบเอ็ดนิ้วอะไรก็จะไม่ค่อยใส่ นี่ มีแค่นี้ครับเครื่องปลูกผมไม่มีดินเห็นไหม ไม่มีดินนี่มีปุ๋ยมีกับมะพร้าวสับเล็กนะครับมีขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีแกบอ่าขี้แกบนี่จะมีบ้างไม่มีบ้างนะลูกค้าบอกเอ๊ะบางเดี๋ยวก็มีแกบไม่มีแกบก็คือ ขี้แกบนี่มันเป็นแกบขี้ไก่ในโรงไก่ครับถ้ามีถ้าถ้าเขาถ้าเขาแบบ เขาอะไรเขามีมาขายเขาก็จะโทรบอกผมว่าเออมีแกบขี้ไก่นะมียี่สิบกระสอบอะไรเงี้ยผมก็จะไปเอาแต่หากไม่มีก็ไม่ใช้ก็ใช้แค่กาบมะพร้าวสับเล็กเนี่ย เห็นไหมมีกาบมะพร้าวสับเล็กนะครับมีขี้แกบมีขุยมะพร้าวแล้วก็มีปุ๋ยสามเดือนแล้วก็มีปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยชีวภาพก็ไอเม็ดดำๆอ่ะ มีแค่นี้แหละ ไอปุ๋ยสามเดือนนี่ก็ให้มั่งไม่ให้มั่ง ได้ปุ๋ยถูกก็ให้ ถ้าปุ๋ยราคาแพงก็ไม่ให้ นะครับหรือหมดก็ไม่ให้ครับ พอผมไปสั่งปุ๋ยอะไรเขาจะบอกว่ามีปุ๋ยสามเดือนถูกนะคือปุ๋ยแบบ มันไม่ได้หมดอายุหรอกแต่ว่ามันคือเหมือนแบบว่า เป็นแบบเขาแพ็คถุงแล้วมันแบบ นานแล้วอย่างเงี้ยอยู่ในสต็อกอย่างเงี้ยเขาก็จะมาขายผมถูกๆผมก็เอาเอามาใช้มันก็ใช้ได้เหมือนเดิมอะผมไม่ใช้ของแพง ผมบอกตรงผมเลี้ยงชวนชมผมไม่ใช้ของแพงนะ คือไม่ไม่มีอะไรที่ผมซื้อต้องแพงเพราะว่ามันจมทุนอ่ะมันเป็นมันเป็นมันภาคการเกษตรอ่ะมันจะจมทุนคือเนี่ยมันจมทุนเนี่ยผมมีไม้เนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยผมต้องใช้ทุนเท่าไหร่ในการซื้อผมไม่มีเครดิตนะผมซื้อจากใครผมซื้อตอที่ไหนนี่ผมจ่ายเงินก่อนถึงจะเห็นของนะ ต้องไปจองเขาก่อนต้องไปจ่ายเงินก่อนนะไม่ใช่ว่าโอ้ไปชี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปสั่งไว้ก่อนจองไว้ก่อนอย่างตอญี่ปุ่นเนี่ยก็สั่งไว้แล้วก็คือตอญี่ปุ่นผมหมดผมก็สั่งไว้แล้ว นะครับผมก็ต้องไปจองเขาก่อนนะ พอได้พอได้พอได้ต้นไม้แล้วถึงจะจ่ายอีกที่เหลือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบไปชี้ชี้โบเบโบเบโบเบบอกแล้วก็แล้วกันไปพอได้มาถึงจะจ่ายตังค์ไม่ใช่ ทุกอย่างเป็นต้นทุนหมด เพราะฉะนั้นผมก็ต้องประหยัดที่สุดแล้วก็ แล้วก็ใช้อะไรที่ถูกแต่ไม่ใช่ว่าถูกแล้วก็กระเลวกระลาดนะไม่ใช่นะ ผมใช้คือของที่ราคาถูก แล้วก็ใช้ได้ดีอย่าง อย่างเอ่อ แม่ปุ๋ยผมใช้ผมซื้อปุ๋ยคือ ผมใช้ยูเรียนี่ผมใช้แม่ปุ๋ยเลยนะ คือแบบแรงก็คือผสมนิดเดียวใช้ได้ผลผลิตดีถ้าผสมเยอะเกินไปก็น็อกเลยอะไรเงี้ยผมจะใช้แม่ปุ๋ยเพราะว่าเฉลี่ยออกมาแล้วแม่ปุ๋ยมันจะถูกกว่าปุ๋ยธรรมดาทั่วไปตามตลาด แล้วก็ถ้าใช้ปุ๋ยทั่วไปตามตลาดก็เหมือนปุ๋ยที่ผมผสมเอง นั่นไม่แพงเห็นไหมก็จะมีแม่ปุ๋ยลงไปด้วย สรุปออกมาขาย โลละห้าสิบ ผมก็จะได้กำไรอยู่ที่สิบบาทเฉลี่ยออกมาแล้วนะหักนู่นนี่นั่นแล้วครับก็ ก็เนี่ยครับจะมีต้นทุนของผมจะแบบขายราคานี้แหละก็จะมีจะมีต้นทุน คุยเพลินอีกแล้ว ชุดที่สองต้นที่สามนะครับผ่านไป ไป ชุดที่สามมาลูกไม้สีม่วงมีต้นเดียว ถามว่าต้นเดียวทำไมไม่ขายแพงๆทำไมไม่ขายแบบราคาโดดไปเลย ใครคนอยากได้ก็มีคนไม่อยากได้ก็มี ก็มีลูกไม้ผมเยอะแยะ มีเดี๋ยวก็เสียบใหม่เดี๋ยวก็เสียบใหม่ข้างหลังต้นใหญ่ๆเป็นลูกไม้อย่างนั้นน่ะนึกอยากจะเสียบผมก็เสียบเสียบ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ก็มีต้นหนึ่งเป็นต้นไซส์กระถางปี๊บอยู่ข้างหลัง ถ้านึกอยากเสียบก็เสียบ เนี่ยลูกไม้ตัวนี้อันนี้เป็นสองชั้นนะ มันก็ไม่นิ่งอ่ะสีม่วงเนี่ยเนี่ยเหมือนต้นใหญ่ อันนี้เป็นสองชั้นนะ บางบางดอกก็มีชั้นเดียวเห็นไหมมันไม่นิ่งลูกไม้มันจะไม่นิ่งมันจะมันจะเป็นไม้ที่ไม่นิ่งแต่สีสันมันจัดจ้านดี เนี่ยก็สีเดียวกับต้นใหญ่ข้างหลังบ้านนะครับ แต่ต้นใหญ่ข้างหลังบ้านนี้มันจะเป็นชั้นเดียวแต่นี้จะมีสองชั้นมั่งชั้นหนึ่งมั่งอะไรอย่างเงี้ย นี่ ชุดที่สามต้นที่หนึ่งเป็นลูกไม้สีม่วงนี้นะครับ ชุดที่สามต้นที่สองเป็น อ่าเป็นแสงทองนะครับ เสียบสองกิ่งก้านดีทรงดีพุ่มดี ใช้ได้นี่มามาแล้วไม้เสียบสองก็จะได้เปรียบเขาก็ตรงเสียบมันเยอะกว่า พุ่มมันกว้างกว่าโขดอะไรมันก็มาดีกว่า ที่สามเป็นชมพูตรงนี้ ใช้ได้ครับเดี๋ยวลูกค้าไลน์มาอีกแล้ว แม่ ตอนเวลาทำงานนี่เยอะแยะ นะครับแป๊บหนึ่ง อ๋อลูกค้าบอกเอาปุ๋ยกิโลหนึ่งพร้อมส่งซอยวัดใหญ่ชื่อชื่อหน้าลายคือรวย ส่งซอยวัดใหญ่เหรอ วัดใหญ่ไหนวัดใหญ่บางปะกดแถวเนี้ยเหรอขี่มอไซค์มาเอาได้ไหมครับ <laughs> ขี่มอไซค์เข้ามาเอาแล้วกันปุ๋ยถุงเดียวอย่าให้ผมส่งเลยครับ <laughs> ปุ๋ยถุงเดียวผมได้กำไรสิบบาท พี่ขี่มอไซค์เข้ามาซอยประชาธิปเจ็ดห้าแยกห้าเลยครับมาก็โทรบอกผมเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยให้ครับ <laughs> แค่นี้เองแบบอยู่ข้างในวัดใหญ่อะไรเนี้ย <laughs> จะให้ไปส่งก็เนาะก็ ผมกำไรนิดเดียวอ่ะครับแล้วก็นะก็มาเอาแล้วกันนะครับอ่ะ ลงคลิปต่อลงคลิปต่อเดี๋ยวค่อยคุยกันในไลน์เนาะ อ่ะชุดที่สามต้นที่สามผ่านไป อ่ะชุดที่สี่ต้นที่หนึ่งเป็นขาว นี่ สวยไหม ขาวศิวานนท์ นี่ เสียบสองมีเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงด้วยอันนี้เป็นสีของตอนะให้มันครบ balance กิ่ง เอียงหน่อย เอียงหน่อยเอียงหน่อยชุดที่สี่ เอียงหน่อยก็ไปจัดไปใส่กระถางใหม่ก็จัดมันใหม่รากเล็กๆก็ตัดออกไม่มีอะไรยากครับชุดที่สี่ต้นที่หนึ่งนะครับ ขาวศิวานนท์กิ่งก้านดีทรงดีโขดดีครับใช้ได้ ครับทรงก็ <laughs> ทรงก็แบบ ขาใหญ่อ่ะจะเอี้ยวเอียงหน่อยเนี่ยตามตามแล้วแต่ชอบเลยไปจัดก็พอไปขึ้นกระถางใหม่ก็จัดใหม่ครับรากไหนที่มันเล็กๆเกะกะเกะกะก็ตัดออก เอามีดคมๆนะครับมีดคัตเตอร์คมๆชุดสี่ต้นที่หนึ่งผ่านไป ชุดที่สี่ต้นที่สองวันนี้ทรงดี นี่ลูกไม้สีเหลือง นะครับ อันนี้ก็มีแค่ที่ผมที่เดียวต้นใหญ่อยู่หลังบ้านเป็นคล้ายๆเหลืองเพิ่มทรัพย์เบอร์สองเหลืองเพิ่มทรัพย์ครับแต่เป็นเบอร์สอง อยู่ข้างหลังบ้าน เทียบหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ห้าเสียบห้านะครับ ไม่ต้องยกกันนะเพราะว่ามันเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงดี มีสีของตออันนี้คือกิ่งของตอนะครับใครไม่ชอบก็ตัดออกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนเนี่ยครับเป็นกิ่งของตอนะครับนี่กิ่งของตอมีกิ่งของตออยู่หน่อยนึงแล้วมีกิ่งของตัวเขากิ่งที่เสียบด้วยนะครับ เหลืองเป็นเหลืองตัวเข้มๆหน่อยคล้ายๆเหลืองเพิ่มซับเวอร์ชันสองนะครับ ก็จะมีกิ่งของตอด้วยก็ไม่ชอบก็ตัดออกถ้าชอบก็เอาไว้ก็เอาไว้ก็พุ่มสวยดีนะเห็นไหมพุ่มใหญ่ดีสีของตอก็สวยไม่ใช่ว่าขี้เหร่หรอกเลี้ยงเลี้ยงจนชมไม่สวยดอกสีอะไรก็สวยนี่ เป็นทรงลีลาได้นะสวยดี ชุดที่สี่ต้นที่สองนะครับผ่านไป ชุดที่สี่ต้นที่สามนะครับอืม อันนี้สองสีนะ นี่เป็นระฆังทองสีหนึ่ง นี่เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้อีก ดูคล้ายกันใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับคนละอย่างกันอันนี้ตัวดอกเล็กดอกเป็นกระจับนะครับ เป็นอีกสีหนึ่งอันนี้เนี่ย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 ห่างกันเลย ติดติดกันเลยเนี่ยครับนี่เป็นระฆังทองนะครับอันนี้เป็นอีกสีหนึ่ง นี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรมันชื่อทองหยอดหรือเปล่าไม่รู้อันเนี้ยนะ อันนี้เป็นระฆังทอง แต่เนี่ยไม่รู้ชื่อทองหยอดหรือเปล่าเพราะว่ามัน มันนานแล้วอะนะครับก็เป็นสองสีในต้นเดียวนะต้นนี้ ชุดที่สี่ชุดที่สี่ต้นที่สามผ่านไป อืม กี่นาทีแล้วสิบเก้านาที สามต้นห้าร้อยชุดที่ห้าเอามา เสียบสอง สามเสียบหก ทรัพย์เศรษฐี สวยไหม กล้องไม่โฟกัสอีก <laughs> เอาช่างมัน ครับก็ลูกค้าไปดูเอาเองแล้วกันนี่ทรัพย์เศรษฐี เสียบห้าโอ้ยโขดสวยอันนี้โขดกลมสวยนี่ นี่ มีทรัพย์อยากมีทรัพย์เยอะๆอะไรมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะนะ รูปงามๆนามเพราะๆวางหน้าบ้านนะครับ แค่นี้แหละเดี๋ยวมันสวยของมันเองเดี๋ยวมันมีสง่าราศีของมันเองครับ เนี่ย ชวนชมทำให้สมบูรณ์ก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเยอะก็ไม่ได้นะครับก็ดูแลตามรอบตามอะไรก็เหมือนเลี้ยงต้นไม้ทั่วไปแหละไม่ได้ว่าพิเศษอะไรหรอกพิเศษของมันก็คือว่า เลี้ยงกลางแจ้งแดดจัดหน่อย รดน้ำเช้านะครับดินแห้งค่อยรดน้ำนะครับให้ปุ๋ยเดือนละครั้ง มันก็ไม่พิเศษนี่นะมันก็เหมือนทั่วไป พิเศษคือมันจะพิเศษคือมัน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 จะเป็นต้นไม้ แทบจะเป็นสายพันธุ์เดียวนะที่สามารถโชว์ได้ตั้งแต่ราก ลำต้น โขด ลำต้นกับโขดก็เหมือนกันราก ลำต้นกิ่ง ใบก็โชว์ได้เพราะพวกไอใบด่างก็โชว์ใบใช่ไหมโชว์ดอกได้ด้วยไม่มีดอกแต่งทรงทำรากสวยๆก็โชว์ลำต้นโชว์กิ่งทรงได้ เป็นต้นไม้ที่แทบจะเป็นประเภทเดียวนะครับที่แบบสามารถ โชว์ได้ทุกสัดส่วนแล้วก็ชื่อเป็นสิริมงคล นะครับแล้วก็ตั้งชื่อดอกก็เพราะๆทั้งนั้นใครจะตั้งชื่อโหดๆก็ผมไม่เห็นด้วยคือดอกไม้ตั้งชื่อเพราะๆสวยๆงามครับ นะครับ อันนี้ชุดที่อะไหรชุดที่ห้านะเขียนก่อน ที่ห้านะครับชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชื่อชวนชมเนี่ยเป็นชื่อพระราชทานนะครับไม่ได้ชื่ออิเล็กเขกขะไม่ได้ชื่อแบบตาสีตาสาตาอินตานาไม่ใช่ เป็นชื่อพระราชทานและชวนชมถูกนำเข้ามาเป็นของบรรณาการที่ชวนชมเข้ามาในสมัยพระนารายณ์สมเด็จพระนารายณ์สมัยอยุธยานู่น โดยพ่อค้าชาวดัช ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าฮอลแลนด์ นะครับแล้วก็ ชวนชม อ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าสมเด็จพระ อ่า เอ่อ เป็นเป็นอะไรเป็นเป็น ราชินีในสมัยรัชกาลที่สามหรือที่สี่อ่ะ ก็เขาเรียกตั้งชื่อขึ้นมาว่าเออเขาเรียกว่าลั่นทมชวาจะปลูกในรั้วในวังจะปลูกในบ้านขุนนางชั้นสูง หลังจากรัชกาลที่แปดเนี่ยครับประมาณที่เจ็ดที่แปดเนี่ยชวนชมถึงจะมาตามบ้านคหบดีหรือคนทั่วไป นะครับสมัยก่อนชวนชมจะเป็นไม้ที่อยู่ในรั้วในวังเท่านั้นเพราะว่า คือ พูดง่ายๆไม่รวยจริงปลูกชวนชมไม่ได้อะคือเป็นไม้ที่หายากและราคาสูงมากสมัยนี้ใครๆก็ปลูกได้ ต้นหนึ่งอย่างเงี้ยร้อยกว่าบาทสองร้อย สมัยก่อนต้นไซส์นี้ตอนผมเป็นวัยรุ่นตอนผมอายุยี่สิบกว่าต้นหนึ่งห้าหกร้อยนะไซส์เนี้ย แล้วก็เป็นสายพันธุ์นี่เพชรบ้านนาต้นเล็กนิดเดียว สองพัน กว่าบาทนะเม็ดเม็ดละห้าสิบบาทหรือถึงเม็ดละร้อยบาทเลยนะครับสมัยนี้ราคาถูกมากครับก็ เป็นไม้ที่ สวยมีราคาแล้วก็มีมีความสวยในตัวเองมีความสวยมาก นะครับชุดที่ห้าต้นที่หนึ่งนะครับ ชุดที่ห้าต้นที่สองเป็นเหลืองราชันนะครับ กิ่งก้านทรงก็โขดอย่างนี้เลย ครับชุดที่ห้าต้นที่สองนะครับโอ้โหอันนี้สวย เจ็บสามอันนี้เพิ่งติดผมยังไม่แกะนะเดี๋ยวไปถึงให้ลูกค้าไปทำเองแล้วกัน ครับเดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวพอตอนห่อเดี๋ยวมีปัญหา ครับชุดที่ห้าต้นที่สองชุดที่ห้าต้นที่สามเป็นดอกชมพูตัวใหม่ ไอ้ดอกชมพูตัวใหม่เนี่ยผมยังไม่รู้จักชื่อผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร นะครับแต่ว่ามันก็สวยอะดอกมันเยอะดีดอกมันใหญ่ถ้าลูกค้าหลายคนก็เคยเห็นแล้วที่ออกดอกใหญ่ๆแล้วดอกมันตกอะต้องมีใบค้ำไว้อะเนี่ย ดอกตัวใหม่ นี่ทรงสวยด้วย ชุดที่ห้า ชุดที่ห้าต้นที่สามอ่ะ ชุดที่หกนะ ทรัพย์เศรษฐีนะครับชุดที่หกเสียบสี่กิ่งก้านทรงสวย เอียงอ๋อเอียงเพราะขาโต๊ะผมก็เอ๊ะเอียงอีกแล้วทำไมทุกต้นมันเอียงหมดเลยอ๋อเอียงเพราะโต๊ะมันเอียง นะครับชุดที่หกต้นที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็ทำงานทั้งวัน เปลี่ยนกระถางนู่นนี้นั้น เอาไม้ทรงแท่งทรงต้นมาขึ้นมา เหลารากแล้วก็ลงปลูกใหม่ๆนะครับก็รากที่ไหนที่มันกิกกักกิกกักก็เอาออกแล้วลงปลูกใหม่เดี๋ยวจะมานำเสนอพวก บางค้าบางค้าผมมียี่สิบกว่าต้นมั้งเป็นไม้ทรงแท่งแล้วก็มี มีบ้านนาไม่ขายเก็บไว้ก่อนแล้วก็เป็นบางค้าแล้วก็อะไรนะชฎาเพชร ทำทรงแท่งก็มียี่สิบกว่าต้นเดี๋ยวก็เอามาขายก็ ประมาณลำหน้าแข้งอ่ะ เดี๋ยวรอให้มันเรียบร้อยก่อนผมก็จะออกขายละเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันผมทำไม้ไม่รู้เดี๋ยวมันตอนนี้มันเริ่มแบบอยากทำตามใจตัวเองแล้วไม่อยากทำตามตลาดแล้ว ก็คือรู้สึกว่าเราเลี้ยงไม้ขาย ก็ขายในสิ่งที่เราเป็นแล้วกันขายในสิ่งที่เป็นเป็นเป็นแนวคิดของเราแล้วกัน จะไม่ตามตลาดไม่อะไรเพราะตามตลาดรู้สึกว่า เราจะผมจะด้อยด้อยกว่าการด้อยเรื่องการตลาดเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันแบบ ตลาดอะ มันมันมันแบบ ไอ้นู่นนี่นั่นมันเยอะอะแต่เราถ้าเราทำตามใจเราแล้วก็เนี่ยนำเสนอผลงานของเราออกไปเนี่ย ใครที่คิดเหมือนเราก็จะซื้อเราใครที่คิดไม่เหมือนเราหรือไม่ชอบเหมือนเราก็ผ่าน ไม่ต้องมานั่งคอมเมนต์กันด้วยว่าไอ้นู้นแท้ไอ้นี้แท้ไอ้นั่นใช่ไอ้นี้ต้องเป็นแบบนี้ ผมเป็นของผมเองแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย คนเขาขายเขาคือจะเกาลากทุกอย่างนู่นนี่นั่นนั่นนี่ผมขายขายไม้ดิบ ขายไม้ดิบเพราะอะไรผมอยากให้ลูกค้าไปทำไม่ใช่ผมขี้เกียจนะผมนั่งทำก็ได้แป๊บเดียวเนี่ยตัดรากไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก แต่ผมอยากให้ลูกค้าไปทำทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการทำต้นไม้หนึ่งต้นผมทำไปให้แล้วเนี่ย รอบสองแล้วลูกค้าก็ไปทำรอบสามรอบสี่รอบห้ามันจะได้ผูกพันกับต้นไม้ไม่ใช่ว่าเห็นดอกพอดอกหมดก็ทิ้ง มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์สำหรับต้นไม้มันเป็นสิ่งมีชีวิตเราต้องดูแลสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่ว่าทำเหมือนโต๊ะตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พอใช้แล้วก็แล้วกันพอดอกหมดก็ปล่อยผ่านก็ไม่ work นะครับ อ่ะต้นที่หกชุดที่เอ่อชุดที่หกต้นที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หกต้นที่สองเป็นระฆังทองโอ้อันนี้ใหญ่เบ้อบั้มเลย ใครชอบไม้ใหญ่ๆไปสับกระถางสิบนิ้วได้เลย ใครกระถางขี้เกียจสับบ่อยก็สิบสองใครมีกระถางเก่าๆไซส์สิบสี่สิบห้าก็ใส่เข้าไป นะครับเครื่องปลูกระบายน้ำดีๆหน่อยกับมะพร้าวสับเล็กพอใส่ปุ๋ยตามรอบครับง่าย ต้นที่สามในชุดที่หกอ่าอันนี้เป็นต้องเสียบห้าเสียบหกเสียบเท่าไหร่หนึ่งสองสามสามกิ่งมันเยอะจังวะ อ่ะเป็นดอกตัวใหม่นี่ อันนี้เห็นเล็กๆนี่มันไม่เล็กนะเนี่ยโอ้ไม่เล็กทะลุตูดแล้วนี่ครับ ชุดที่หกต้นที่สามนะครับ อ่ะเป็นดอกตัวใหม่เหมือนกัน ไป ก็วันนี้ก็มานำเสนอเท่านี้ ใครชอบอะไรก็ทักทายมาครับก็มีไม้เหมาสิบต้นพันอย่างเงี้ย ใครซื้อสามชุด อืม สิบต้นพันนี่ใครซื้อสามชุด สามพันใช่ไหม ผมก็จะแถมให้อีกกี่ต้นอ่ะที่วันนั้นคุยไว้อ่ะอืม แถมแถมเพิ่มเข้าไปอีกสิบต้นพันจะแถมไปอีกสามต้นอืมขอค่าส่งสามร้อยนะสิบต้นพันผมก็จะแถมให้อีกสามต้น ใช่ไหมเป็นสามสิบแถมให้อีกห้าต้นไปเลยวะอืมอย่าไปเรื่องมากกับชีวิตเลยสิบต้นพันใครสั่งสามชุดผมแถมให้อีกห้าต้นขอค่าส่งสามร้อยทำเป็นสองกล่องด้วย อ่า แล้วก็สามต้นห้าร้อยนี่ใครซื้อสามชุดเอ้ยใครซื้อสองชุดผมแถมต้นหนึ่งเจ็ดต้นพัน ใครซื้อแบบ เจ็ดต้นพันสามชุดผมก็แถมให้อีกสามต้นอ่ะแถมมากไม่ไหวอันนี้ไม่ไหวมันใหญ่ นะครับก็ใครซื้อสามชุดผมก็แถมให้อีกสามต้นก็ขอค่าส่ง สามร้อยเหมือนกันก็ทำเป็นสองกล่องเหมือนกันครับไม่ไม่ไม่ใส่กล่องใหญ่ไปทีเดียวบางทีใส่กล่องใหญ่เดี๋ยวมันหนักเกิน กลัวต้นไม้มันทงทับมากเดี๋ยวกิ่งก้านมันเสีย ก็ไม่ work นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้แล้วก็ ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับที่ลงวันศุกร์นะครับก็ยังมีต้นที่หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้านะครับก็ขายต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบ นะครับสามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่ง ใครซื้อชุดใหญ่อ่าซื้อสิบต้นผมขอ สามพัน สิบต้นนะก็ลดราคาจากอันนี้ไปอีกสิบต้นผมขอ สามพัน แถมให้อีกสองต้น นะครับสิบต้นขอ สามพัน แถมอีกสองต้นนะครับ ก็ขอค่าส่งเท่าไหร่ ขอค่าส่ง เอาขอค่าส่งสามร้อยมาก่อนแล้วกันนะขอค่าส่งเท่ากันแหละเดี๋ยวทำเป็นสองกล่องเหมือนกันก็เดี๋ยวลุ้นดูถ้ามันมันค่าส่งมันแบบเกินเกินกล่องละร้อยห้าสิบมากไปก็ผมก็จะขอเพิ่มแล้วกันไอ้สิบต้นพันเนี่ยไอ้สิบต้นสามพันเนี่ยเพราะว่าต้นมันก็ใหญ่เนาะ ข้างบนมันดูไม่เท่าไหร่พอถอนมาอู้รากเป็นเส้นใหญ่ๆงั้นเลย ครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวันนี้ครับก็เอาใหม่อีกทีนึง ไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะครับของเมื่อวันศุกร์ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งมีหนึ่งต้นที่หนึ่ง สอง สามนะครับห้า เจ็ด แปดแล้วก็สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้านะครับ ก็ขายต้นเดียวสี่ร้อยขอค่าส่งหกสิบ สามต้นขอพันเดียวขอค่าส่งร้อยเดียวนะครับ แล้วใครซื้อ ยกชุดใช่ไหมสิบต้น สิบต้นผมขอ สามพัน นะครับขอ สามพัน แถมให้อีกสองต้นด้วยขอค่าส่งสามร้อยบาทนะครับค่าส่งนี่คือขอไว้ก่อนสามร้อยนะครับถ้ามันเกินนี้เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แล้วก็มีไซส์ที่ขายโละขายเหมา ที่มีอยู่ห้าต้นที่ลงเมื่อเช้าห้าต้นนั้นก็ขอ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับขอ หนึ่งพันห้าร้อย ขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านใดชอบก็ไปดูเอานะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้อ่ะ แล้วของเมื่อวันเสาร์ของเมื่อวานของเมื่อวานนะครับชุดสี่ของเมื่อวานเที่ยงชุดสี่ต้นห้าร้อยก็เหลือชุดห้าชุดเดียวแล้วก็ชุดสามต้น เท่าไหร่นะสามต้นห้าร้อยก็มีหนึ่ง สองกับสี่ ห้านะครับใครซื้อสี่ต้นนี้สี่ชุดนี้ก็ผมแถมให้อีกสามต้นเลย และใครที่ซื้อสองชุดผมแถมให้ต้นหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้อ้าวคุยไปคุยมาจะครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย ครับก็มีนำเสนอเท่านี้ครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับ แล้วก็มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันครับก็อย่ารังเกียจรังงอนอะไรกันครับมีอะไรก็คุยกันแล้วก็ใครที่ผมที่โอนเงินให้ผมมาแล้วสั่งต้นไม้แล้วตั้งแต่วันอังคารพุธพฤหัสนะครับผมยังไม่ส่งต้นไม้ให้เนี่ยทักมาทักมาหาผมทีนะครับผมว่ามันมีอีกผมดูแล้วมันน่าจะมีอีกสามเจ้านะครับมีไซส์สิบต้นอะไรเนี่ยแหละสี่ต้นห้าร้อยสิบต้นพันเนี่ยแหละยังมีอยู่นะครับถ้าลูกค้ายังไม่ได้ส่งไปให้หาไม่เจอนะครับครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ เวลาหมด